ใช่
อ่าอ่า
ทีที
พี่มาทำอะไรเนี่ย
ครับผมเป็นสารวัตรจราจรครับถ่ายได้ลูก
พี่พี่พี่มาทำอะไรครับเนี่ย
ผมเป็นสารวัตรจราจรครับ ครับ
ครับ
เอ็งจะมือจะสั่นในลูกถ่ายดีๆไม่รีบไม่หนีไปไหน
อ่าไม่ อ่า
ผมเป็นสารวัตรจราจรเมืองสภ.ลพบุรีมากวดขันวินัยจราจรให้รถอยู่ในระเบียบวินัย
อ่า
นะครับ
เขาบอกให้ไปบ้านเขาไม่ไปด้วยนะครับแล้วก็มี
เอาผมจะไปทำไมผมอยู่บนถนนสิครับ
มีอะไรพวกเนี้ยผมบอกว่าไปที่บ้านเขาบอกยืนขวางรถผมไว้ยืนขวางรถผมไว้นะครับแล้วก็บอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้
เอ็งหนูเอ็งถ่ายล้อรถหน่อยลูกแล้วไปลงเฟซดิ
อ่าอันนี้ล้อรถผมนะครับอันนี้ล้อรถผม
อ่าล้อล้อรถอ่าแล้วแล้วหนูเอามาลงทำไมว่าล้อรถ
ครับ ร้อยวันพันปีเขาไม่เคยว่าผมผิดนะครับ
ฮะ
ที่ไหนเขาก็ไม่กัดไม่จับผมนะครับผมมีเอ่อมอกทุกอย่างอนุญาตหมดครับผม
ใช่ ถ่ายถ่ายถ่ายล้อใหม่ลูกผิดไหมเนี่ยล้อผิดไหม
อ่าดูนะครับ ดูดู
อ่าหนูถ่ายล้อลูกถ่ายล้อถ่ายล้อ
อ่าถ่ายถ่ายล้อ
อันนี้มันเป็นล้อเดิมของเราป่ะลูก
อ่ามันไม่ใช่ล้อเดิมครับรถตกแต่งสภาพยังไงก็
อ่าเอาโอเค
แต่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนแปลงสภาพถ้าเปลี่ยนแปลงสภาพทำไมล้อเล็กถึงไม่โดน
ใช่
ในกรณีล้อเล็กล้อสิบเจ็ดทำไมไม่โดน
อ่าผมไม่เจอล้อเล็กตอนนี้ผมเจอล้อใหญ่
พี่เจอพี่กักด่านทุกวันพี่เจอแน่นอน
ใช่เจอเจอแน่นอนเจอทุก
อ่า
แล้วเจอพี่มาจับเข้าใจไหมลูกนะ
วันแน่นอน
อ่าแล้วทำไมพี่ไม่จับอ่ะ
ตอนนี้พี่เจอล้อคันเดียว
ไม่ถ้า
เข้าใจไหมลูกอย่างเองเองไปยืนโบกกับพี่เองเรียกมาพี่เขียนไปสั่งให้หมด
เนี่ย อ่าล้อสิบเจ็ดพี่ไม่จับแต่พี่มาจับล้อเล็ก
พี่เองจะกล่าวหาพี่ไม่จับสิลูก
ถ้า
ทำไม
ถ้าเขาจะจับแม่
ล้องี้จับล้อเล็กไม่จับไง
แม่เมื่อกี้นี้หนูให้ไปบ้านเขาไม่ไปยืนขวางรถเอาตีนขวางไว้งี้
ผมจะไปทำไมล่ะหนู
เออ
เป็นเพราะอะไร
ผมจะไปทำไมบ้านพี่อ่ะ
ตอนแรกหนูนึกว่าเออจะตรวจอะไรหนูเป็นทหารอยู่แล้วหนูไม่
เอาแล้วไงแล้วผิดตรงไหน
นั่นน่ะเนี่ยเขามาอะไรเนี่ยเอา
เขาเขาบอกว่าล้อใหญ่เขาบอกว่าล้อใหญ่จับแน่
พี่พี่เชิญครับ พี่ครับพี่เชิญ
อ่า
อันนี้ล้อรถไม่ใช่ของของคันนี้ครับ นะครับ
รถแต่ง
ใช่ล้อล้อมันผิดนะครับ
จับ
อ่ะแม่แล้วทำไมล้อเล็กเขาไม่จับอ่ะ
แล้วแล้วแล้วรถล้อล้อเล็กจับล่ะทำไมไม่จับล่ะ
เออ ล้อสิบเจ็ดเขาไม่เรียกอ่ะ
เออขอบสิบเจ็ดไม่เรียก
เออ
เอออ่ะ
อยู่ตรงไหนล้อที่เจ็ดอยู่ตรงไหนลูก
ล้อสิบเจ็ดล้อเล็กไงพี่ก็ที่พี่เคยกักด่านพี่เคยจับไหมครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน จับสิครับ
อ่า
อ่า
พี่กักด่านวันไหน
เอางี้ เองเองว่างวันไหนเองไปไปกับพี่แล้วเองโบกมาพี่จะเขียนไปสั่ง
ได้ อ่าถ้าพี่
เองเข้าใจไหมลูก
ดัดแปลงสภาพล้อเล็กนะ ล้อสิบเจ็ดพี่รู้จักไหมครับเนี่ยพี่เป็นตำรวจเนี่ย
จับก่อนอะไรที่มันดัดแปลงอ่ะผมจับได้หมดนะครับผมเขียนมาสั่งมาจับได้หมดนะครับ
อ่า ดูนะครับเขามาเรียกผมวันนี้นะฮะ
อ่าเราถ่ายร้อยในลูกอ่า
ดู อ่าดูดู
ใจยังแม่
ขี่เข้ามาในหมู่บ้านเลยนะในปากซอยบ้านผมเองครับนี่
ทางถนนครับผมดูแลถนนครับผมเป็นสารวัตรจราจร
นี่ซอยถนน
เอามันก็ใช้อย่างนี้มาแล้วทำไมเพิ่งเห็นอ่ะ
เอออ่า
ใช่
เอออ่า
ทีทีโดนกัก
ขี่เข้าเมือง
ในมาตราไหนยังไงบ้างผมก็ยังไม่เห็นเข้าใจพี่รู้พี่อธิบายมาตราให้ผมฟังหน่อยครับว่าตรงไหนยังไงบ้างครับ
ครับ
ขออนุญาตพี่เป็นสารวัตรจราจรใช่ไหมครับอ่าพี่อธิบายผมฟังหน่อยครับ
ใช่ใช่
อ่าว่ามาตราตรงไหนยังไงบ้างอะไรเออแค่นี้พอ
อย่างนี้เยอะมากครับ
มันแต่งงี้เยอะมาก
ใช่ครับมันเยอะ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 มากเลยในเมืองลพบุรีเนี่ย
อืมอ่าใช่ใช่ เดี๋ยว มาตราไหนบ้างครับ ที่ว่าดัดแปลงสภาพรถอ่ะ
เดี๋ยวไปโรงพักไปจะจะอธิบายให้ละเอียด
ไม่เอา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 ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไม่ไปครับเอาที่
ครับ
ไม่เอาง่ายๆน้อง
ก็พี่บอกว่าบนถนนไม่เหรอ
ผมไม่ได้เป็นต้องอธิบายนะผมอธิบายไปแล้ว
แล้วไม่ต้องไปโรงพักอ่ะ
เอาที่
เอางี้
ที่ท้องถนนใช่ไหม
พี่บอกว่าไปบนถนน
ฟัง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 พี่
ก็นี่บนถนน
เราฟังพี่
ครับ
ในกรณีจะคดีจราจรนะถ้าคุณปฏิเสธ คุณไปเจอที่ศาลได้ นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามชื่อครับ
น้องตัวขึ้นไปที่ขึ้นไปที่ศาลได้ไม่ไม่เราอ่านข้อมูลไงถ้าน้องปฏิเสธ
ขออนุญาตสอบถามชื่อ
น้องขึ้นศาลได้นะครับ แต่น้องต้องผ่านการระบบการกระบวนการยุติธรรมนะ
อ่าอ่าดูดูดูนะครับดูดู
พี่ต้องทำตามหน้าที่ ครับ
ขี่ตามผมมาผมจอดให้ความร่วมมือครับ แต่ดูครับไม่ให้ความร่วมมืออะไรผมเลย บอกมาตราผมก็ไม่บอก
ไม่ความ
อะไรก็ไม่บอก